เข้าเข้าออกออกที่นี่บ่อยขนาดนี้ จะไปอยู่ที่เรือนรับรองทำไม มาอยู่ที่นี่แต่แรกก็หมดเรื่อง
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ อีกไม่นานเกินรอ คุณภูมิจะย้ายเข้ามาอยู่กับเราที่นี่
ทำไม อยู่ดีๆ คุณภูมิจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่คะ
พี่กับคุณภูมิ กำลังจะแต่งงานกันจ้ะ ทำไมทำหน้าตกใจแบบนั้นละสอง
ไม่ตกใจได้เหรอคะ ที่เพิ่งเจอเขา คบกันแค่ไม่กี่วัน จะแต่งงานกันแล้วอ่ะ
อย่าทำตัวเป็นผู้ปกครองสอนพี่แบบนี้นะ ถึงเจอกันแค่วันเดียว ถ้าพี่อยากจะแต่ง พี่ต้องได้แต่ง
โดยที่ไม่คิดจะถามน้องก่อนเลยเหรอคะ
ก็บอกอยู่นี่ไง
ไม่บอกวันแจกการ์ดไปเลยล่ะ
แล้วเราเป็นอะไร พี่สาวแต่งงานแทนที่จะดีใจ กลับมาเป็นเดือดเป็นร้อน
พี่หนึ่งคะ พี่เป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะ พี่จะทำอะไรมันมีผลกับพวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะในบ้านหรือที่บริษัท พี่ก็รู้อยู่แก่ใจอะ ทำไมถึงไม่ปรึกษาเราสองคนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ที่เราสองคนจะทำอะไรเรายังรักเคารพพี่ต้องถามต้องปรึกษาพี่ก่อนตลอด
แล้วที่เราฉอดใส่พี่ต่อหน้าคุณภูมิเนี่ย เรารักและเคารพพี่แล้วงั้นเหรอ
สองขอโทษค่ะ
อาหารเช้าที่บ้านมันไม่อร่อยละ ไปทานข้างนอกกันค่ะ